พี่น็อตคะ หนูกินแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ไงคะ หนูขอกินไก่สักชิ้นได้ไหมคะ
ได้ อยากกินใช่ไหม น็อตเอาให้มัน
อยากกินนักใช่ไหมได้แล้วก็แท้นี่ให้หมดเลยอย่าให้เหลือนะ กินดิ รออะไรอ่ะ <laughs> กินดิกินเร็วๆ ถ้าข้าวได้งั้นก็ไม่ต้องกินหรอก <laughs> หลบเนี่ย
นี่ ยายพิมพ์ซักผ้าให้ฉันด้วย
พี่มิวคะทำไมพี่มิวไม่ซักเองล่ะคะเสื้อผ้าก็เป็นของพี่ไม่ใช่ของพิมพ์สักหน่อย
แกพูดอะไรนะฉันให้โอกาสแกพูดมาอีกหนึ่งรอบ
หนูบอกว่าทำไมพี่มิวไม่ พี่น็อตพี่น็อตช่วยด้วยพี่น็อตพี่น็อต
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอะอะเสียงดังโวยวายแต่เมื่อกี้ละ
คือว่า มิวอะแค่ฝากยายพิมพ์ซักผ้านิดเดียวเองอะค่ะแล้วยายพิมพ์นะคะจะตบมิวค่ะมิวก็เลยป้องกันตัวค่ะน็อต
นี่พิมพ์พี่สะใภ้ของแกเนี่ยแค่จะฝากซักเสื้อผ้าแค่นิดเดียวเนี่ย ไม่ต้องทำร้ายร่างกายเลยนี่ แกนี่มันเป็นคนใจจืดใจดำไม่พอนะ ยังเป็นคนหวงแรงเหรอฮะ รีบเอาเสื้อผ้าของพี่สะใภ้แกไปซักเดี๋ยวนี้เลยนะ
คราวหลังอะ ฉันสั่งอะไรอะทำซะไม่อย่างนั้นอะแกเดือดร้อนแน่ น็อตค่ะรอด้วยค่ะ
อ่ะค่าแรงวันนี้ เอาไป
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรนะ แล้วดูก่อนนะ
เงินนี้เอาเก็บไว้ไปโรงเรียนดีกว่า ส่วนอันนี้ เอาไว้ซื้อกับข้าวเข้าบ้าน น่าจะพอประทังชีวิตได้สัก2-3 วัน
กลับมาแล้วเหรอนางตัวดี วันนี้ไปทำงานนี่ได้มาเท่าไหร่ฮะ
หนู ไม่ได้เงินค่ะ
ไม่ได้เงิน โกหก ดูสิไปทำงานทั้งหมดจะไม่ได้เงินได้ยังไงฮะ นี่ แกกล้าโกงฉันเหรอฮะ เงินเนี่ย ฉันขอแล้วกันนะ
แต่ว่าเงินนี้หนูหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะแล้วหนูก็จะเอาเก็บไว้ซื้อข้าวกินด้วยอะ
นี่พิมพ์ เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยนี่แกกล้าโกหกพี่กันเหรอฮะ มิวจ๊ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปห้างกันดีกว่านะยุงเนี่ย ร้อนตายเลยอะ ไปเลยจ้ะ ไปกันเถอะ อ๋อเดี๋ยว เรียกไปเที่ยวไหนล่ะ กวาดบ้านเช็ดถูให้สะอาดเข้าใจไหม ไปเลยจ้ะ
พี่ปาน เมื่อไหร่พี่ปานจะกลับบ้านพี่ปาน พี่ปาน
ได้ใช้เงินนี่มันมีความสุขจริงเลยนะ อ้าว น้ำมันพี่ปั่นนี่ พี่กลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างอะพี่เหนื่อยไหม เดี๋ยวเช่าน้ำให้ไป
น็อต ระหว่างที่ฉันไม่อยู่บ้านเนี่ยแกทำอะไรอยู่ฮะ
ทำอะไรพี่ผมก็ อยู่บ้านเฉยๆไง จะทำอะไรแล้ว
แล้วพิมพ์อ่ะพิมพ์มันเกิดอะไรขึ้นน็อต
คือพี่ปั่นหมายความว่าไงคะ
หุบปากนะฉันจะคุยกับน้องชายของฉันเธอไม่เกี่ยว
ยายพิมพ์มันทำไมอะพี่มันบอกอะไรพี่อะ
น้องพิมพ์เขาไม่ได้บอกอะไรฉันทั้งนั้นแหละฉันเห็นเองกับตาว่าพวกแกสองคนทำอะไรพิมพ์
แกโกหกฉันเหรอฮะ เงินเนี่ยฉันขอแล้วกันนะ
แต่ว่าเงินนี้หนูหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ
ไปกันเถอะ อ๋อเดี๋ยว ยายพิมพ์ แกอยากไปเที่ยวไหนล่ะ อยู่บ้านก็กวาดบ้านเช็ดถูอะไรให้สะอาดเข้าใจไหม ไปเลยจ้ะ
พิมพ์
พี่ปานพี่ปานพี่ปาน พี่ปานแล้วหนูไม่อยู่ด้วยนะหนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วพี่ปาน
ทำไมพิมพ์ถึงไม่อยากอยู่ที่นี่
พิมก็แค่ไม่อยากอยู่ที่นี่อะพี่เอาหนูไปอยู่ด้วยนะนะ
นี่พวกแกสองคนเลวมากเลยนะ ต่อจากนี้ไปแกไม่ใช่น้องชายฉันอีกน็อต ระหว่างที่ฉันมาอยู่บ้านแทนที่แกจะดูแลน้องสาวของแก แต่แกกลับให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยมาทำร้ายน้องแกอย่างนี้เหรอ งั้นก็เชิญพวกแกสองคนเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ไปเลย เพราะฉันเนี่ยจะเอาพิมพ์ไปอยู่ด้วย
พี่ปัน พี่ยกโทษให้ฉันสักครั้งนะพี่ฉันสัญญาฉันจะไม่ทำแบบนี้พี่อย่าทิ้งฉันนะพี่
แกทำตัวแกเองนะน็อตพิมพ์ พิมพ์
เพราะเธอคนเดียวเลยพี่ปันเขาถึงทิ้งฉันอะ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเราอยู่กันสองคนก็ได้นี่
พี่ปันพี่ปันรอผมด้วยพี่